อัปเดตยาดมหงส์ไทย มันกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยครับ โดยเฉพาะในเอเชีย เพราะสื่อต่างประเทศรายงานกันเยอะมากเกี่ยวกับยาดมหงส์ไทย ซึ่งถ้าใครไม่ได้อัปเดตเรื่องเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ล่าสุดอย.ของไทย ได้ออกมาประกาศว่ายาดมหงส์ไทยสูตร สอง ซึ่งเป็นกระปุกสีเขียว ว่ามีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อราเกินกำหนดในล็อตผลิต ศูนย์ศูนย์สามสามสอง ลองดูที่ข้างขวดนะว่าเป็น batch ที่เป็นปัญหาไหม หลังมีผู้ใช้ได้ไปร้องเรียนว่าเกิดอาการข้างเคียงจากการใช้ ซึ่งล็อตนี้ถูกผลิตวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยพบเชื้อ Clostridium perfringens ที่เป็นแบคทีเรียที่อาจทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ซึ่งอย.ก็ย้ำว่าให้หยุดใช้ทันที ถ้าเป็นล็อตนี้และสูตรนี้ และอย่าตกใจเพราะสูตรหนึ่งและล็อตอื่นๆนั้นยังปลอดภัย โดยอีกยี่ห้อที่เจอที่เป็นปัญหาและตรวจพบเชื้อ คือยี่ห้อชมาเฮิร์บ โดยด้านผู้บริหารของบริษัทหงไทย คุณธีรพงศ์ก็ได้ออกมาขอโทษต่อสังคม และแสดงความรับผิดชอบทันที พร้อมเรียกคืนสินค้าคืนทั้งหมด และคืนเงินลูกค้า และประกาศว่าเขาจะยกระดับการผลิตใหม่ โดยใช้การฆ่าเชื้อด้วยรังสีและแสง ยู วี เพื่อความปลอดภัยในอนาคต ซึ่งไม่ใช่แค่จะทำแค่สำหรับสูตร สอง แต่สำหรับทุกไลน์ของ Product ของหงไทย เจ้าตัวก็เดินทางไปเองที่ศูนย์เทคโนโลยีฉายรังสี เพื่อคุยเรื่องนี้ บอกว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีเลย แต่อยากจะทำดีที่สุดเพื่อประเทศไทย ทุกคนคิดไงกับเรื่องนี้ครับ ยังกล้าใช้หงไทยที่ถึงแม้จะไม่ใช่ batch นี้แต่ว่าเป็นแบรนด์นี้อยู่หรือเปล่า ฝากคอมเมนต์ให้แค่หน่อย ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย เพราะคนใช้แบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ และอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ